วันหยุดนี้นะครับ ถ้าไม่รู้จะชวนแฟนไปไหน ลองชวนแฟนไปเดินตลาดน้ำคลองลัดมะยมนอกจากของกินที่นี่จะเยอะและหลากหลายมากเนี่ยยังมีทัวร์นั่งเรือเที่ยวด้วยนะ
นอก
ร้านแรกที่ผมเดินมาเจอเนี่ยชื่อร้านเดอะเกี๊ยวนะครับ จะเป็นเกี๊ยวกุ้งไส้แน่นๆ แล้วน้ำจิ้มเขาเนี่ยดูแซ่บมากๆทุกคน ร้านถัดมาที่อยากแนะนำเนี่ยคือลูกชิ้นบีบมายืนดูเขาทำสดๆเนี่ยก็เพลินดีเหมือนกัน
มาสด
ผมแนะนำเป็นราดน้ำจิ้มหวานแล้วก็เผ็ดรสชาติมันจะกลมกล่อมมาก เดินไปเดินมาหน้าร้อนเนี่ยทำพิษมากๆ เลยต้องการความซ่าสดชื่นจากโค้กซีโร่สักหน่อย แล้วก็มาเจอร้านนี้นะ เป็นปลาอบกรอบที่หากินค่อนข้างยากแล้วนะ พอมาริมน้ำเนี่ยเจอร้านทะเลทอดนะ มีพวกปูม้าทอด อย่างอันนี้ผมเลือกเป็นปูม้านะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยว่าปูม้าอร่อยมาก แล้วช่วงนี้ผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันโค้กเขาจะมีชื่อติดอยู่บนกระป๋องเห็นแล้วอดไม่ได้อยากหาชื่อแฟนแล้วซื้อไปให้ครับ
เห็นแล้ว
แต่ลืมไปไม่มีแฟน แล้วเพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยอยากส่งโค้กให้ใครคอมเมนต์บอกกันบ้างถัดมาเนี่ยใครชอบกินปากเป็ดทอดบ้างร้านนี้นะผมแนะนำเลือกถ้วยที่ทอดใหม่ๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมากินส้มตำร้านต้มตำยำนัวนะครับคุณแม่ผมแนะนำเอง
ร้านนะ เลย ครับ
เราก็สั่งเป็นตำหลวงพระบางนะครับรสชาติเปรี้ยวเผ็ดดีมากครับและสำหรับใครที่อยากได้ความซ่าสดชื่นแถมมีชื่อน่ารักน่ารักบนกระป๋องนะครับโค้กดื่มได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นห้างสรรพสินค้าและร้านค้าทั่วไปครับ
หาซื้อ